พัฒนากับไม่พัฒนาโง่กับไม่โง่วัดแค่วันนี้ผลลัพธ์ของชีวิตที่มันเป็นอยู่มันมาจากความคิดเดียวของเราเท่านั้นไม่มีใครยัดเยียดให้เรามันมาจากผลความคิดการกระทำของเราทั้งหมดเป็นหนี้ก็มาจากความคิดการกระทำของเราไม่มีความสุขแฟนไม่รักก็มาจากความคิดและนิสัยของเราครอบครัวไม่ทุกอย่างมันมาจากความคิดและนิสัยของเราหมดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสคือโฟกัสคนที่อยากออกจากสิ่งที่เป็นอยู่และเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเพื่อประโยชน์ต่อตัวเองครอบครัวและผู้อื่นเพราะฉะนั้นการทำคอนเทนต์ครูแจ้งนักเรียนทุกคนว่าอ่านหนังสือคนสำเร็จชีวิตเราก็จะมีกลุ่มเป้าหมายคนสำเร็จแต่ถ้าเราคบหากับคนคอมเมนต์ที่ชีวิตไม่มีอันจะกินหรือไม่ดีอยู่เราก็จะเป็นแบบเขาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ไปตัดสินว่าใครเป็นอย่างไรแต่เราต้องตัดสิน หรือคัดจากตัวเราเองว่าเราไม่อยากมีชีวิตของคนคนนี้เราไม่คุยด้วยละกันเราอยากมีชีวิตของคนคนนี้เราเดินตามเขาละกันเราคุยด้วยละกันเพราะฉะนั้นคุยกับคนเก่งเราเก่งขึ้นคุยกับคนอ่านหนังสือเราเก่งขึ้นคุยกับคน ไม่มีไม่พอไม่มีไม่ไม่เป็นความสุขเราก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องคัดคนเข้ามาในชีวิตค่ะนั่นคือจุดเริ่มต้นของคนที่จะทำออนไลน์ณปัจจุบันนี้แล้วก็สร้างสรรค์ชีวิตด้วย